งานการไม่มีใช่ไหม
อันนี้เรียกว่าอะไรครับ
มะปรางมายง
มะยงชิดใช่ไหมครับ วันนี้ขายราคายังไงครับ
ขายโลละ100ค่ะ
โลละ100นะครับครึ่งโล50 บาท
ขายบุ้ยยิ้มหน่อยไหมคะ
อันนี้ป้าหมูนะครับเจ้าอยู่หน้าตลาด อะไรเนี่ย
ของกำนันให้ยูทูบเบอร์ ที่ของกำนันให้ยูทูบเบอร์
อันนี้ขายไงครับ
เนี่ย35
อันนี้35 บาทอันนี้ครับ
เนี่ย20
นี่20 บาทโอ้โหถูกมากเลยนะครับ อันนี้วุ้นนี่20นะครับ อันนี้ขนมไทยครับผมวันนี้ อันนี้วุ้นกะทิใช่ไหมครับ อันนี้ทำเองเลยป่ะครับป้า
อร่อย
ทำเองนะครับ มีเม็ดขนุนด้วยนะครับแล้วก็มีอะไรนะ ทองหยิบทองหยอด นะครับฝอยทอง
ขายสตรอเบอรี่ดีกว่าจะหมดหน้า
นี่สตรอเบอรี่นะครับตอนนี้ กิโลเท่าไหร่ครับ โลละ200นะครับเอาโหเม็ดใหญ่มากนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าใครมาตลาดวงเวียนใหญ่นะครับ มาขึ้นรถเมล์ ตรงนี้นะครับ หน้าตลาดไทยวิจิตร เนินวิจิตรนะครับอย่าลืมนะครับแวะมา ซื้อ มะปรางหวาน ใช่ไหมมะยงชิดนะครับแล้วก็ ขนมหวาน ร้านป้าจิ๋มกับป้าหมูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ